สวัสดีครับ Home Story ครับ ผมเชื่อว่าทุกๆครอบครัวนะ มีเรื่องราวที่เหมือนกันบ้าง หรือไม่ก็แตกต่างกันออกไป การที่เราได้อยู่บ้านแบบเป็นเดือนๆแบบนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยในครอบครัวเราก็มีเรื่องราว story ที่น่าจะนำเสนอเหมือนกันนะ เพราะในครอบครัวของผมนะครับมีด้วยกัน หก คนเลย เป็นหลานผู้ชาย สอง คน หลานสาวอีกหนึ่งคนโอ้โหวุ่นวายมากครับทุกคน เหมือนจับปูใส่กระด้ง เพราะฉะนั้นเลยเกิดรายการนี้ขึ้นมาครับ Home Story ไม่ใช่แค่เรื่องราวในครอบครัวของเรานะ เราอาจจะมีการโทรไปหาคนนู้นคนนี้นะครับว่าในครอบครัวของคุณเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าเกิดสถานการณ์โควิดมันคลี่คลาย เราอาจจะมีการบุกไปถึงที่ไปถึงบ้านคนนู้นบ้านคนนี้ หรือไปเจอครอบครัวใครก็แล้วแต่ที่มันน่าที่จะนำเสนอ เข้ามาในรายการ Home Story นั่นเอง และวันนี้ครับการที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยต้องรับภาระหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว ต้องหางาน แต่สถานการณ์แบบนี้ค่อนข้างที่จะลำบากในการหางานใช่ไหมครับ การได้เงินมาทางช่องทางเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ได้แล้วนะทุกคน ด้วยอาชีพของเราตอนนี้เป็นนักแสดงใช่ไหมครับ เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ทุกอย่างหยุด stop ทำงานไม่ได้ เงินก็ไม่เข้าใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาอาชีพอื่นต่อไป แล้ววันนี้ครับ อีกหนึ่งอาชีพที่ครอบครัวยัดเยียดให้กับผม หัวหน้าครอบครัวก็คือ pondbarber ครับผม <laughs> มาเลยสองตัวมานี่ก่อนเลย มาครับผม นี่ก็คือหลานชายของผมนะ อันนี้คือ อี คิว คนโตสุด นี่คือคนกลางอ่างเปา แต่ดูไซส์ครับ โอ้โห กินเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่เยอะครับ
แย่งพี่กินหรือเปล่า
ไม่แย่งครับ
แล้วทำไมตัวโตกว่าพี่
ไม่รู้ครับ
<laughs> แล้ววันนี้อีกหนึ่งอาชีพที่ผมต้องต้องทำหน้าที่ก็คือไม่เคยเป็นมาก่อน ก็คือเป็นช่างตัดผม
Okay.
นี่ครับ ผมยาวแล้วนะ ผมยาวมาร้องขอตัดผมให้หน่อย ตัดผมให้หน่อย เราก็ตัดไม่เป็นไง แต่จะไปที่ร้านเนี่ยมันเป็นยังไงตอนนี้
เสี่ยงครับ
เสียงอะไรครับผม
โควิด สิบเก้า ครับ
อ่า ไม่ปลอดภัย คุณเสี่ยงไหมครับ
เสี่ยงครับ
อืม ถ้าเป็นโควิดนานๆแบบนี้ คุณกลัวไหมครับ
กลัวครับ
กลัวอะไรครับ
กลัวโควิดครับ
<laughs> เอ๊ะกลัวอะไรอีกไหมครับ
กลัวไม่ได้แดกครับ
โอ้ย ก็คือไม่มีเงิน ตอนนี้นะก็ไม่มีงานนะ ไปหาเงินไม่ได้ก็ต้องใช้บุญเก่าใช่ไหม
ครับ
ถ้าบุญหมดเป็นไง
ก็ตายครับ
<laughs> โอเค วันนี้ผมก็ต้องทำหน้าที่นะ ตัดผมให้หลาน เดี๋ยวมาดูกันว่าอาอาชีพอาชีพใหม่ของผมเนี่ย มันจะไปรอดไหม แต่ก่อนอื่นเลย ใครจะเป็นคนแรก ใครจะเป็นคนแรกครับผม
ไม่รู้ครับ
อ่ะเป่ายิงฉุบครับผม ดูครับ <laughs> ใครครับ ใครคนแรก
ผมครับ
คุณออกไปนั่งก่อนเลยครับ อ่า ก่อนที่เราจะตัดผม เราก็ต้องมีการเลือกทรงผมใช่ไหมครับ
ครับ
คุณมีทรงผมอยู่ในใจไหมครับ
มีครับ
ทรงผมแบบไหน คุณบอกมาเลย เดี๋ยวช่างปอนจัดให้
โมฮอคครับ
อ๋อคือตรงกลางยาวมาแบบนี้เลยเหมือนพวกตัวกิ้งก่าอะไรอย่างงี้ไหมที่แบบแหลมๆตรงกลางมาข้างๆไถออก
ใช่ไหมใช่ครับ ใช่ครับ
เอาขาวหรือไม่ขาว
ขาวเจี๊ยะเลยครับ
เอาขาวเจี๊ยะเลย <laughs> โอ้ได้ขาวเจี๊ยะเดี๋ยวจัดให้จั๊วเลย <laughs> โอเคนั่งก่อนเลยครับผมนั่งก่อนเลยฮะ <laughs> ทุกคนจริงๆเขาไปที่ตามร้านตัดผมมันก็ต้องมีผ้าใช่ไหม แต่เราเป็น <laughs> แบบจำเป็นไงอันนี้ถุงดำนะ ถ้าเกิดตัดแล้วดูไม่ได้ก็แม่งเอาไปทิ้งเลย <laughs> อ่ะครับผมสวมไปนะฮะอ่าเรียบร้อย มัดไว้ก่อนมัดมัดไว้ ถ้าเกิดไม่ดีหรือว่าตัดไม่ดียังไงเดี๋ยวรถขยะมาแม่งโยนขึ้นรถขยะไปเลย โอเค ก่อนที่เราจะตัดผมเราก็ต้องดูถึงอุปกรณ์อันนี้คือตามมีตามเกิดนะทุกคนอันนี้ผมเอาไว้โกนหนวดนะหนวดของผมเนี่ยต้องโกนตลอดสองวันก็ยาวดำแบบนี้แล้วแล้วก็มีไดร์เป่าผมเดี๋ยวจะเซ็ตผมให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีนะรองนะฮะรองนี่เป็นรองเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะผมยังมีกรรไกรตัดด้วยนะทุกคน พร้อมด้วยกรรไกรซอยอ่า พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เริ่มทุกคน ปั๊บ ไถ
โห
อืม มาครับมาครับ มาครับ อืม เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวกล้องอาจจะยังไม่เห็นนะอ่ะด้านข้างนิดนึงฮะเราจะถ่ายด้านข้างไปก่อนนะครับ อ่า
โหตอนนี้กำลังแหว่งอยู่นะครับ อือหือ
เป็นไงครับ
ได้ครับ
อ่ะดูดูกระจกก่อน ดูในนี้ก่อน
เฮ้ย คุณไม่ใจเลยครับ เอาออกอีกครับ
<laughs> อะไรนะ
เอาออกอีกครับ
เอาออกยังไงเนี่ย
สามนิ้วมือเลยครับ
สามนิ้วมือ
ครับ
ถ้าเกิดแม่ด่าผงด่ายายด่าไม่เกี่ยวกับน้าปอนนะ
ไม่เกี่ยวครับ เดี๋ยวผมโดนให้ครับ
นี่ นี่คือความต้องการของคุณเองนะ
ครับ
เอาสูงกันอีกสามนิ้วนะ
ครับ
จัดไปจ้า
เอามือทาบเลยครับ
เอามือทาบ
ครับ
มือทาบอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ สามนิ้วพอนะครับ อืม
ครับกรรไกรซอย
อย่าควงครับ
อ่า
ผมกลัวหน้าครับ
ซอยเพื่อให้มัน มันบางลงสักหน่อยนะฮะเวลาเราเซตเนี่ยมันจะได้ขึ้นง่ายขึ้นนะ <laughs> เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ให้อั่งเปาไปล้างผมสระผมทำความสะอาดก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดแต่งทรงกันอีกทีนึงว่าสุดท้ายแล้ว finish look จะออกมาเป็นยังไงของอั่งเปานะครับแต่ตอนนี้ไปพบกับ อี คิว ดีกว่าว่า อี คิว จะเอาทรงไหนกันมา อี คิว ตั้งเลยครับผม เห็นอั่งเปาเป็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับ
เห็นแล้วครับ
อ่าเป็นไงน่าจะดีไหม
ออกไปข้างนอกคนลุมปลาขวดใส่แน่นอนครับ
คือดูดี
ครับ
<laughs> อ้าวสำหรับ อี คิว อี คิว จะเอาทรงไหน
เอาแบบ pondbarber ครับทรง pondbarber ครับ
ทรง pondbarber โอ้โห แน่ใจ
แน่ใจครับ
เอาธรรมดาดีกว่านะ
ครับ
หรือว่าจะเอาแบบอั่งเปา
ไม่เอาครับ
<laughs> โอเคเอาทรงที่แบบว่าไปเจอผู้คนได้
ครับ
โอเคนะ
ครับ
โอเคครับ สักครู่นะฮะ เหมือนเช่นเดิมนะครับเราก็มีอุปกรณ์อยู่แค่นี้ <laughs> เราก็ไถอย่างเดียวหน้าที่เราเอ้ยเดี๋ยวชุดคลุมนิดนึงถอดเสื้อเลยครับถอดเสื้อเลยฮะ
โอ้โห
อ่าถอดเสื้อเลยครับผม ใครที่อยาก
พร้อมไหมครับ
คุณอ่ะพร้อมไหม
ไม่คุณอะพร้อมไหม
<laughs> อืม รับรองว่าไม่ผิดหวังครับผมนะ นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยได้ดูด้านหน้าหน่อยฮะ
ข้างนี้ไม่เอาหูขาดนะครับ
<laughs> ไม่เอาหูขาดได้เอาหำได้ไหมฮะ
ไม่เอา เป็นไง
เอาละครับทุกคนตอนนี้ pondbarber ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัดผมหลานสองคนเสร็จแล้วนี่เป็นไง finish look เอาก่อนเลยคุณพอใจไหมกับทรงผมที่ผมตัดให้เนี่ย
ใช้ได้อยู่ครับ
ใช้ได้อยู่นะ
ครับ
ชอบนะ
ชอบอยู่ครับ
ไม่ชอบก็ต้องชอบแหละ
ใช่
<laughs> อีคิว
ตอน ตอนนี้ถ่ายจนฝนตกเลยครับ
อ๋อตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากเรื่องราว
ใช่
Home Story ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่าเราจะมีอะไรมานำเสนอเราอาจจะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ติดต่อกับครอบครัวนู้นครอบครัวนี้นะ แต่ละครอบครัวเนี่ยมีเรื่องราวที่แตกต่างกันแน่นอนใช่ไหม
ครับ แต่ถ้าสถานการณ์โควิดยังหนักอยู่หรือว่า
มัน อ่า
ยังติดเชื้อแพร่กระจายไปทุกมุมของประเทศไทยครับ
อ่า
เรายังไม่สมควรที่จะออกจากบ้านครับ
โอ้ก็คือ ทุกคนครับกิจกรรมอะไรที่สามารถทำได้ที่บ้านเนี่ย
ก็ทำไปก่อนครับ
ก็ทำกันนะครับอย่างตัดผมเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ตัดไม่เป็นไงแต่เราก็ต้องทำให้ได้อ่ะหัวหน้าครอบครัวต้องทำให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างออกไปกินข้าวข้างนอกก็ซื้อมาทำกินที่บ้าน
ใช่ครับ
หรือไม่ก็สั่งมาแล้วกันเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวของเราแล้วก็ของทุกๆครอบครัวด้วย โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนดีกว่านะฝนตกมากแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ Home Story นะครับใครที่ชอบอะไรแบบนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยแล้วกัน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ
โอเคแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายโอ้โหไหนดูผมหน่อยดิโคตรหล่อเลยว่ะโคตรหล่อเลยว่ะ <laughs> โอเคบ๊ายบาย